สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมาทำการทดลองการแกว่งของลูกตุ้มนะคะ เชิญรับชมไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย
การทดลองครั้งที่ 1 เราจะให้ลูกตุ้มมีน้ำหนักอยู่ที่ 80 กรัม ส่วนความยาวเชือกเราจะให้ความยาวอยู่ที่ 20 เซนติเมตรค่ะ เรามาเริ่มการทดลองครั้งที่ 1 ได้เลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ จากการทดลองครั้งที่ 1 นะคะ สรุปได้ว่าเวลาที่ได้คือ 11.41 วินาทีค่ะ การทดลองครั้งที่ 2 นะคะ ลูกตุ้มมีน้ำหนักอยู่ที่ 120 กรัม ความยาวเชือก 40 เซนติเมตรค่ะ เรามาเริ่มทำการทดลองครั้งที่ 2 ได้เลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ จากการทดลองครั้งที่ 2 สรุปได้ว่าเวลาที่ได้คือ 15.81 วินาทีค่ะ ค่ะ และการทดลองครั้งที่ 3 นะคะ ลูกตุ้มมีน้ำหนักอยู่ที่ 160 กรัม ความยาวเชือก 60 เซนติเมตรค่ะ เรามาเริ่มการทดลองที่ 3 ได้เลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 การทดลองที่ 3 สรุปได้ว่าเวลาที่ได้คือ 18.91 วินาทีค่ะ